เราเนี่ยควรถามว่าพระเครื่อง มีคุณจริงไหม หรืออาจจะถามว่าพระเครื่อง มีคุณของพระปริตคาถาจริงไหม นี่แหละมันเป็นคำถามที่มีคำตอบ ชัดเจน แต่ถ้าเมื่อโยมไปถามว่าพระเครื่องมีพุทธคุณจริงไหมเนี่ยมันไม่มี เอ่อแม้แต่คำถามก็ยัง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 ไม่ถูกนะคุณโยมนะแต่ทีนี้ไม่ได้บอกว่าโยมไม่ถูกนะเพราะโดย ความชินเคยของการพูดมามันจะต่อต่อกันมาจึงทำให้คำคำนี้มีความเพี้ยนกับความหมายคำถามอะไรประมาณนี้นะอืมดังนั้นโดยปกติแล้วเนี่ยพระเครื่องจะไม่มีพุทธคุณแต่มีคุณ หรือมีคุณของพระปริคาถาอันนั้นมีแน่นอน อ่าเพราะว่าเรื่องราวประวัติของการสร้างพระเครื่อง สร้างไดศิลป์สร้าง อะไรต่างๆเหล่านี้มันจะมีเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยพระศาสดาก่อนพระศาสดาเราตรัสรู้ด้วยซ้ำ จะมีเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ ดังนั้นพระปริตคาถาเนี่ยต้องเป็นคาถาที่มีพลัง มีคุณอย่างแน่นอน เพราะพุทธวจนะของพระศาสดาแต่ละคำแต่ละประโยคที่พระพุทธองค์ทรงตรัสมาย่อมเป็นคำพูดย่อมเป็นวจนะที่ มีพลังมี power มีศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว ดังนั้นเมื่อสาวกรูปใดที่จะจัดสร้างพระเครื่อง เราต้องรู้ด้วยว่าสาวกรูปนั้น มีความรู้พอหรือไม่มีองค์ประกอบครบ ถ้วนด้วยหรือไม่มีองค์ประกอบอย่างไรผู้ที่จะสร้างพระเครื่องได้ก็ต่อเมื่อหนึ่ง จะต้องประกอบด้วยผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์ สอง จะต้องเป็นผู้ประกอบด้วย สมาธิแก่กล้า สาม จะต้องประกอบด้วย เจตนาที่ดีสี่ จะต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับ พระเครื่องเหล่านั้นสร้างด้วยวัตถุสิ่งใดถึง จะ ทำให้มีพลัง ถึงจะทำให้ สมพงษ์ กับ สัตว์โลกกับมนุษย์ ที่ถือ ดังนั้นถ้าเราพูดหลักความเชื่อตรงนี้กับพูดหลักความจริง มันจะสวนทางกัน แต่เราเนี่ย พูดความ เชื่อที่ออกผลมาเป็นความจริง ออกผลมาเป็นความจริงแต่ก็เป็นความเชื่อนะ ความเชื่อไม่จำเป็นที่จะต้องมี เหตุ และไม่จำเป็นที่จะต้องมีผล ไม่จำเป็นต้องมีเหตุและจะไม่จำเป็นต้องมีผล หรืออาจจะต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรืออาจจะมีทั้งคู่ก็ได้ อันนี้ก็เรียกว่าความเชื่อแต่ความจริงมันต้องมีเหตุและผลมาครบถ้วน เหตุเกิด ผลมันถึงเกิด เหตุไม่เกิด ผลก็ไม่มีอันนี้ก็คือความจริง ดังนั้นหลักทั้งสองอย่างนี้ จะค่อนข้างแตกต่างกันแต่เราจะคำนึงถึงว่าหลักการเหล่านี้เหตุการณ์เหล่านี้ มี เกิดตั้งแต่สมัยพระศาสดาเรา ก่อนพระศาสดาเรา และอิทธิฤทธิ์ต่างๆเหล่านี้ ก็ได้ประจักษ์อยู่ในศาสนาเรา ก็เช่นสาวกทั้งหลายสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ อันนี้คือผู้ใดสำเร็จ สำเร็จอภิญญาสำเร็จอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะเอออย่าพูดไปเดี๋ยวก็ลึกไป อาตมาก็ไม่รู้คือกันว่ามันเป็นยังไง แต่ก็อ่านหนังสือแล้วก็บอกว่าเออผู้สำเร็จอภิญญาสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้อย่างเงี้ยอันนี้มันเกิดจากอะไรเกิดจากฤทธิ์ เกิดจากฤทธิ์นะคุณโยม ดังนั้นฤทธิ์เนี่ยมันต้องมี อ่าเกิดจากเนี่ยคุณตรงเนี้ย ก็เช่นใน เรื่องของ พระภิกษุที่ไปอยู่ป่าแล้ว เจอผีนางไม้มาแกล้งทุกวันทุกคืนอย่างนี้นะ พระศาสดาให้สวดกรณียสูตร ทำให้ผีนางไม้หายสับสูญไป หลีกเล่นไป อันนี้ถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องคุณของพระปริตเราควรจะพูดเรื่องอะไรดี ก็เป็นคุณของพระปริตทั้งนั้น ดังนั้นผู้สร้างพระเครื่องก็ไม่ได้เอาอะไรมาจากไหนดอกโยม ก็คือจากจิต ที่มีศีลบริสุทธิ์จะมีสมาธิที่แน่วแน่ จะมีเจตนารมณ์ที่ดี และรู้เรื่องกระบวนการวิธีการสร้าง มาเป็นองค์ประกอบด้วยกัน เข้าด้วยกัน จึงสร้างพลังตัวนี้เกิดขึ้น ดังนั้น เหตุผล จะอธิบายค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่ง เพราะมันเป็นนามธรรม แต่โดยประสบการณ์ ที่เราเคยนับถือที่เราเคยมี ท่าน อาจจะรู้มีคำตอบอยู่ในตัวของท่านเอง นี่เราพูดไม่ได้เข้าข้างใครไม่ได้หักเหลี่ยมใครไม่ได้ ตีใครไม่ได้ว่ารายใครแต่เราพูดในลักษณะว่าทำไมเขาถึง มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องดังนั้นในพุทธศาสนานี้ก็มีพระเครื่องอยู่แล้วล่ะ เพียงแต่ว่า ลักษณะรูปแบบมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน ตามยุคตามสมัยตามเหตุตามปัจจัยนั้นไป นี่คือเราพูดหลักความจริง ไม่ใช่พูด ลอยๆแต่พูดโดยหลักความจริงโดยเหตุและปัจจัย โดยหลัก ความจริงของธรรมชาติตามยุคตามสมัย ดังนั้นขอเจริญพร จบแต่เพียงเท่านี้จากพระแดนไครฝากไว้ให้คิดขอเจริญพร